สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเลือกไพ่ทำนาย Pick a Card ในหัวข้อ ปีใหม่นี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร โดยอาจารย์ศรุดา Dr. Fortune ค่ะ เรามาดูกันว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรในปีใหม่ 2566 นี้ค่ะ ขอให้ผู้เข้ามารับคำทำนาย เลือกไพ่ที่ชอบที่รู้สึกดึงดูดมากที่สุด 1 กองจาก 3 กอง แล้วมาดูคำทำนายกันเลยค่ะ มีไพ่3กองก็คือกองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ เลือกแล้วมาดูคำทำนายกันนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่ได้ไพ่กองที่ 1 ก่อนอื่นมาดูภาพรวมดวงชะตาของคุณว่าในปีใหม่ 2566 นี้ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรกันค่ะ ขอเปิดไพ่นะคะ Seven of Swords Three of Cups Five of Pentacles Devil The Star The Fool Queen of Wands King of Wands Wheel of Fortune และ Nine of Wands ในปี 2566 นี้ดวงชะตาโดยภาพรวมของคุณนะคะ จะเน้นไปที่เรื่องการงานและการเงินค่ะ ซึ่งมันมีบางส่วนนะคะจากปีเก่าที่ผ่านมา ซึ่งคุณทำงานทิ้งไว้ค้างคาไว้ยังไม่จบสิ้น และคุณจำเป็นที่จะต้องสะสางให้จบนะคะ มีอุปสรรคขัดขวางในเรื่องการงานที่รอที่ท้าทายให้คุณไปจัดการให้ผ่านพ้นไปนะคะ คุณอาจจะต้องมุ่งมั่นฝ่าฟันทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ต้องทำงานหามรุ่มหามค่ำนะคะ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่คุณมุ่งหวังก็น่าจะเป็นจริงนะคะ ได้ไพ่ The Star ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ดีนะคะ แล้วก็มีการเฉลิมฉลอง ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องเงินก็เป็นไปได้นะคะ หรือเป็นความรักใหม่ๆที่เข้ามาก็มีโอกาสนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสเดินทางไกล มีโอกาสไปท้าทายแสวงหาสิ่งต่างๆ ที่เป็นสิ่งใหม่ที่คุณยังไม่เคยมีประสบการณ์ และในเรื่องงานคุณก็จะได้รับผลสำเร็จเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นไปได้นะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่ในระดับที่สูงขึ้น มีภาระงานรับผิดชอบมากขึ้น ชีวิตโดยรวมมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ และอย่างไรก็ตามภาระรับผิดชอบนั้นทำให้คุณรู้สึกเครียด คุณรู้สึกอึดอัด ซึ่งอาจจะเป็นจริงที่คุณจะต้องจัดการบริหารตัวเองในเรื่องของ การที่จะระบายความเครียดปลดปล่อยตัวเองออกมาโดยการไปพักผ่อนเดินทางท่องเที่ยวไปชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวเองบ้างนะคะแล้วคุณจะรู้สึกสดชื่นแจ่มใสและมีพลังงานกลับมาทำงานใหม่นะคะหลังปีใหม่ เดี๋ยวขออาจารย์ดูเรื่องโดยเฉพาะนะคะในเรื่องของสิ่งที่ไพ่จะบอกอะไรกับคุณนะคะในปี 2566 นี้ มีเรื่องอะไรที่ไพ่จะเตือนหรือมีเรื่องอะไรที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณนะคะอาจารย์จะใช้ไพ่ชุดที่เรียกว่า Whisper of Lord Ganesha ขอเลือกขึ้นมา3ใบค่ะ 1 2 3 สำหรับคนที่เลือกได้กองที่1ไพ่อยากจะเตือนอะไรคุณนะคะใบแรก acceptance ใบที่2 Children Expression ใบที่3 Promise of the Future ไพ่เตือนคุณนะคะว่าให้เตรียมใจยอมรับโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิต และในการที่คุณยอมรับประสบการณ์ความรู้หรือวิถีชีวิตใหม่ๆวิถีการทำงานใหม่ๆนั่นก็คือการที่คุณจะสามารถที่จะพัฒนาตัวเองต่อยอดในตัวเองไม่ว่าจะเป็นความรู้ในการทำงานหรือในชีวิตประจำวันของคุณนะคะขอให้คุณปลดปล่อยตัวเองออกมาค่ะ Children Expression ถ้าคุณเหนื่อยนักคุณรู้สึกเครียดคุณรู้สึกอึดอัดขอให้ปล่อยตัวเองออกมาทำตัวเหมือนเด็กๆซะบ้างนะคะปล่อยจิตปล่อยใจให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายอยากจะได้อะไรอยากจะเที่ยวอยากจะเล่นทำตัวเหมือนเด็กๆเลยตามใจตัวเองบ้างนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไพ่บอกว่าบทสรุปสุดท้ายคุณจะมีอนาคตที่ดีเห็นแสงสว่างอยู่ที่เส้นปลายขอบฟ้า ท่านพระพิฆเนศท่านสัญญาว่าคุณจะมีอนาคตที่ดีกว่าในปีเก่านะคะ ขอเลือกอีกใบหนึ่งนะคะจากสำรับนี้นะคะก็คือ Uranian Astrological Card Deck สำรับนี้นะคะจะขอเป็นใบสรุป1ใบ นะคะในภาพรวม1ปีของคุณว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง คุณได้ไพ่ Mars หรือไพ่ดาวอังคารนะคะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณจะต้องมีกิจกรรมขยันขันแข็งในการทำงานนะคะ และเป็นการที่คุณจะต้องพยายามที่จะลดความใจร้อนหุนหันพลันแล่นมุทะลุดุดันของคุณลงไปนะคะการทำงานกิจกรรมของคุณเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นไปได้ด้วยดีนะคะดังนั้นขอให้คุณพยายามนะคะที่จะวางแผนงานทำจิตใจให้สงบเพื่อมุ่งไปข้างหน้าสู่อนาคตก้าวสู่ปีใหม่ 2566 โดยเฉพาะในเรื่องการทำงานและกิจกรรมต่างๆในชีวิตได้อย่างประสบความสำเร็จค่ะ และนั่นก็คือภาพรวมนะคะของปี 2566 สำหรับผู้ที่ เลือกได้กองที่ 1 และสุดท้ายนี้อาจารย์ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ หรืออยากจะขอดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ เป็นไกด์ไลน์ของชีวิตในปีใหม่ 2566 นี้ ขอกรุณาติดต่อมาที่อาจารย์ศรุดา Dr. Fortune โทรหรือ LINE ID 0624745251 ค่ะ สุดท้ายนี้อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จมีความสุขสมปรารถนาทุกประการในปีใหม่ 2566 นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 2 ก่อนอื่นมาดูภาพรวมของดวงชะตาของคุณในปีใหม่ 2566 นี้นะคะ ว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ ขออาจารย์เลือกไพ่ขึ้นมานะคะ ได้ 10 ใบดังภาพดังกล่าวนี้นะคะ ใบแรก Four Wands ใบที่ 2 ได้ไพ่ The Empress ใบที่ 3 ไพ่ The Emperor โอ้ดีมากเลยค่ะ The Empress The Emperor ติดกันมาเลยนะคะ ใบที่ 4 ได้ไพ่ Five of Wands ใบที่ 5 ได้ไพ่ Six of Wands ใบที่ 6 ได้ไพ่ Queen of Coins ใบที่ 7 ไพ่ The Hierophant ใบที่ 8 ได้ไพ่ The Lover ใบที่ 9 ไพ่ King of Cups ใบที่ 10 สุดท้ายได้ไพ่ Seven of Wands สำหรับคุณที่เลือกกองที่ 2 นะคะ ในชีวิตปีใหม่ของคุณนะคะ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการที่จะต้องมีการขัดแย้งหรือมีคอนฟ lict เรื่องการงานเกิดขึ้น ซึ่งคุณอาจจะต้องเอาใจใส่ใช้ ความพยายามในการที่จะควบคุมบริหารจัดการด้านการงานนะ คุณเป็นหัวหน้างานระดับสูงนะคะ เป็นทั้ง The Empress และ The Emperor ในคนคนเดียวกัน ต้องใช้ความอ่อนโยนละมุนละไมและความเป็นผู้คุ้มกฎของคุณนะคะ เป็นผู้บริหารจัดการระดับสูง หรือเป็น CEO หรือเป็นหัวหน้างานเนี่ย คอยควบคุมบริหารจัดการการงานให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ มันอาจจะมีเรื่องของคนที่อิจฉาริษยาเลื่อยแข้งเลื่อยขาเลื่อยเก้าอี้ของคุณนะคะ แต่คุณต้องใช้ความเด็ดขาดและเข้มแข็งของคุณฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคเรื่องการงาน และ คุณก็จะได้เงินตราขึ้นมานะคะ สถานการณ์ทางการเงินของคุณในปี 2566 จะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะคะ คุณได้ King of Coins นะคะ หรือว่าพระราชาเหรียญ ถึงแม้งานจะหนักงานจะเหนื่อยแต่คุณได้ค่าตอบแทนผลงานจะให้เป็นรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำขึ้นมานะคะและเรื่องของสิ่งต่างๆที่มีความขัดแย้งในชีวิตนะคะคุณอาจจะเครียดแต่สุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองที่จะบริหารจัดการให้ผ่านพ้นไปได้อย่างไรคุณเป็นคนมีเซนส์นะคะคุณรู้ว่าใครคิดยังไงกับคุณคุณสามารถที่จะใช้เบื้องหน้าและเบื้องหลังในการที่จะจัดการกลยุทธ์นะคะข้างหน้าก็ยิ้มแต่ข้างลับหลังคุณก็มีโอกาสที่จะตอบโต้กลับไปได้ด้วยกลยุทธ์และด้วยการที่คุณมีเล่ห์เหลี่ยมไหวพริบทันคนนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะในเรื่องของการทำงานแม้ว่ามันจะหนักเหนื่อยแต่คุณสามารถเอาชนะได้ผ่านพ้นไปได้ค่ะและยังมีโอกาสนะคะที่จะได้มีความรักใหม่ๆที่ดีๆเข้ามาในปี 2566 สำหรับผู้ที่ยังไม่มีแฟนนะคะแต่ถ้ามีแฟนหรือแต่งงานแล้วคุณก็จะมีโอกาสมีความใกล้ชิดนะคะกับคนรักหรือคู่ครองมากขึ้นมีความประนีประนอมรู้สึกกลมเกลียวสมัครสมานสามัคคีกันมากขึ้น และคุณก็จะรู้สึกว่ามีความสบายอกสบายใจชีวิตครอบครัวชีวิตสมรสนี่ได้เติมเต็มอย่างมีความสุขอาจจะมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวขึ้นมาก็ได้นะคะมีโอกาสที่จะมีลูกนะคะมีเด็กทารกใหม่เกิดขึ้นในครอบครัว และคุณก็รู้สึกว่าคุณทำงานเนี่ยเหนื่อยหนักเนี่ยเพื่อที่จะสร้างฐานะทางครอบครัวเพื่อให้สมาชิกในครอบครัวได้อยู่กันอย่างสุขสบายค่ะ และนั่นก็คือภาพรวมนะคะของชีวิตในปี 2566 เดี๋ยวอาจารย์จะขอดู energy ว่าในปี 2566 นี้ ไพ่อยากจะบอกหรือเตือนอะไรแก่คุณนะคะหรือจะให้คำแนะนำอย่างไรขอเลือกด้วยไพ่ Whisper of Lord Ganesha นะคะไพ่พระพิฆเนศเป็นไพ่ชุด Oracle นะคะขึ้นมา3ใบ 1 2 3 เรามาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณอยากจะให้คำแนะนำอะไรบ้าง Reflection ใบแรกนะคะใบที่2 Surrender และใบที่3ได้ไพ่ Blessing ไพ่บอกว่าคุณจำเป็นที่จะต้อง แสดงผลงานของคุณนะคะออกมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการทำงานหรือในเรื่องกิจกรรมทั่วๆไปในชีวิตก็ตามนะคะไม่ว่าผลการกระทำของคุณเป็นอย่างไรนะคะคุณทำด้วยความซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมานะคะผลงานหรือผลประกอบการจะออกมาเป็นไปตามที่คุณปรารถนาค่ะเป็นไปตามกระทำคุณทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะถ้าคุณขยันนะคะงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็นผลงานที่สำเร็จดีเยี่ยมแต่ถ้าคุณขี้เกียจนะคะผลงานของคุณก็จะออกมาไม่เป็นไปที่ตามปรารถนาของคุณนะคะ ดังนั้นขอให้ตั้งใจนะคะในการทำงานหรือการที่จะปฏิบัติตัวในชีวิตใช้ชีวิตดำเนินชีวิตอย่างที่คุณต้องการ เพื่อให้ผลของการปฏิบัติตัวหรือผลการกระทำหรือพฤติกรรมของคุณนะคะ ได้มีผลที่ออกมาตามที่คุณต้องการ ดังนั้นนะคะขอถ้ามีเรื่องราวอะไรในปีเก่า 2565 ที่อยากจะแก้ไขอยากจะละเลิกนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้คุณเปลี่ยนหรือปรับปรุงตัวเองใหม่นะคะ เพื่อผลลัพธ์ในชีวิตที่ดีกว่าเดิมค่ะ และไพ่ Surrender ใบที่2นะคะ บอกว่าเหนื่อยนักขอพักหน่อยนะ เมื่อปีที่ผ่านมาคุณอาจจะทำงานหนักเหนื่อย และปีนี้ก็มีเรื่องของการทำงานที่หนักเหนื่อย มีปัญหามีความขัดแย้งเรื่องการงาน แต่ว่าคุณต้องใช้ใจของคุณให้สงบนะคะ เพื่อ ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวในการทำงานหรือการใช้ชีวิตทั่วๆไปนะคะ และเมื่อคุณพักผ่อน คุณมีใจที่สงบแล้วคุณสามารถที่จะต่อสู้กับชีวิต ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค มีกำลังกายกำลังใจมีพลังที่จะลุกขึ้นมาสู้ต่อไปได้ ชีวิตยังไม่หยุดก็จะต้องสู้กันต่อไปนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายท่านบอกว่า เมื่อคุณมีพลังชีวิตที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้อย่าท้อแท้อย่าท้อถอย ท่านพระพิฆเนศท่านก็จะให้พรคุณนะคะ blessing ให้คุณประสบความสำเร็จตามที่คุณปรารถนาในชีวิตนะคะ อย่าไปมัวแต่คิดในแง่ลบนะคะ สิ่งดีๆบวกๆในอนาคตนะคะ ยังมีอยู่รอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ดังนั้นขอให้คุณโชคดีนะคะ แต่เดี๋ยวอาจารย์จะขอดูไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นบทสรุปของทั้งปี จากไพ่ชุดนี้นะคะสำหรับที่เรียกว่าUranian Astrology Deck นะคะ ขอเลือกขึ้นมา1ใบเป็นภาพรวมโดยสรุปของปี 2566 ได้ไพ่ Meridian ค่ะ Meridian นะคะ เป็นจุดเจ้าชะตาในโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะบ่งบอกถึงจิตใต้สำนึกของตัวคุณ จิตใจลึกๆตัวกูของกูนะคะ สัญชาตญาณของคุณว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีอัตตาตัวตนยึดมั่นในตัวเองสูง แต่คุณจำเป็นที่จะต้องพยายามที่จะร่วมมือประสานงานกับคนอื่นนะคะ ในการทำงานเป็นทีมนะคะ และการที่คุณอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีความเครียดความอึดอัดการแข่งขันเอาชนะค้าคาน คุณจำเป็นจะต้องใช้กลยุทธ์ใช้เทคนิคในการที่จะเอาชนะใจคนนะคะ เพื่อสร้างความมั่นคงของตัวคุณเองให้เกิดขึ้นในเรื่องการงาน การเงินหรือแม้กระทั่งความรักนะคะ แล้วปี 2566 ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ และนั่นก็คือภาพรวมนะคะของบุคคลที่เลือกได้กองที่2ในปี 2566 นะคะ และ ใครที่สนใจจะดูดวงชะตากับอาจารย์เป็นพิเศษนะคะ กรุณาติดต่อมาที่อาจารย์ศรุดา Dr. Fortune เบอร์โทรหรือ Line ID 0624745251 ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะ หากชอบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ และขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมปรารถนาทุกประการในปี 2566 นี้ค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกได้ไพ่กองที่ 3 นะคะ เรามาเริ่มจากการทำนายภาพรวมดวงชะตาของคุณในปีใหม่ 2566 นี้ว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ เลือกไพ่มาได้ 10 ใบนะคะ ใบแรกก็คือ Two of Cups ต่อไปค่ะเอาขอโทษค่ะ Six of Cups นะคะ ต่อไปค่ะใบที่ 2 ก็คือ Four of Pentacles ใบที่ 3 Three of Wands ใบที่ 4 Ace of Pentacles ใบที่ 5 Chariot ใบที่ 6 Two of Cups ใบที่ 7 นะ Ten of Wands ใบที่ 8 The Fool ใบที่ 9 Six of Swords ใบที่ 10 ได้ไพ่ Justice ภาพรวมดวงชะตาของคุณในปี 2566 นะคะ มันจะมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเงินฝืดเคืองในปีที่ผ่านมา แต่มีโอกาสด้านการเงินใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสด้านการงานใหม่ๆเข้ามา และคุณสามารถต่อสู้แข่งขันเอาชนะในเรื่องการเงินและการงาน และมีโอกาสด้านความรักนะคะ อาจจะมีความรักเก่า return เข้ามา มีการที่ว่าจะแบ่งปันความรู้สึกดีๆ สร้างสมดุลในเรื่องของความรักที่ดีกว่าเดิมนะคะ มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น มีการแลกเปลี่ยนน้ำใจที่ดีๆต่อกัน เริ่มพัฒนาเป็นความรักที่มีอนาคตมากขึ้นนะคะ มีโอกาสเดินทางนะคะเนี่ยไพ่ The Fool กับไพ่ Six of Swords อาจจะเดินทางเรื่องการงานขยับขยายเรื่องการงานไปติดต่อประสานงานยังต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ก็เป็นไปได้ และมีการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ที่จะทำตัวคุณเองขึ้นมาเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม สดใสกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินและความรักนะคะ คุณอาจจะต้องเลือกต้องตัดสินใจสร้าง balance หรือสมดุลของชีวิตของคุณขึ้นมาใหม่ในปี 2566 นี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูว่าในปี 2566 เนี้ย พลังงานชีวิตของคุณเป็นยังไง ไพ่จะแนะนำเรื่องอะไรแก่คุณหรือว่ามีเรื่องอะไรที่จะเตือนคุณบ้างนะคะ โดยใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ Whisper of Lord Ganesha ขอเลือกขึ้นมา 3 ใบนะคะ 1 2 3 ใบแรกนะคะได้ไพ่ Surrender ใบที่2นะคะไพ่ Divine Support ใบที่3ได้ไพ่ Steadfastness ไพ่นะคะบอกคุณว่า พลังงานของคุณในปี 2566 จะเป็นพลังงานที่สูงส่งยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะคุณจะมีความสง่างามก้าวเข้าไปข้างหน้าในปีใหม่ในชีวิตใหม่ได้ด้วยความสวยงามนะคะยิ่งใหญ่ และมี พลังงานจากพระพิฆเนศนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังนะคะอย่างไรก็ตามชีวิตของคุณก็จำเป็นจะต้องหนักเหนื่อยเหมือนกำลังจะ ไต่ขึ้นไปสู่อนาคตที่ดีกว่าในตำแหน่งงานที่ใหญ่กว่าสูงส่งกว่าแต่มันก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่คุณคาดหวังในระดับสูงนะคะมันเตรียมพร้อมที่จะต้องไปทำงานหนักและเหนื่อยและมีการแข่งขันในระดับสูงด้วยนะคะแต่ไพ่บอกว่ายังไงก็ไม่เป็นไรค่ะท่านพระพิฆเนศหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ เดี๋ยวอาจารย์จะขอสรุปอีกหนึ่งใบนะคะด้วยไพ่สำรับนี้ก็คือไพ่ Uranian Astrological Deck นะคะ ขอสรุปขึ้นมาอีกหนึ่งใบว่าในภาพรวมแล้วปี 2566 ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร เราได้ไพ่ Moon North Node นะคะไพ่ราหูสากลนะคะบ่งบอกถึงสัมพันธภาพค่ะ การมี connection ที่ขยับขยายใหญ่โตขึ้นไม่ว่าจะเป็นในระดับสังคมของเพื่อนฝูงหรือสังคมของงานการ ก็จะเป็นการที่คุณจะสามารถเชื่อมโยงกับคนในระดับใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นในสังคมนะคะมันเป็นสัมพันธภาพที่สร้างตัวตนของคุณให้มีอำนาจมากขึ้นในระดับที่เป็นอาจจะเป็นหัวหน้างานขึ้นมาในระดับหนึ่งก็ได้นะคะถ้าในแง่ของการทำงานหรือสัมพันธภาพในเรื่องคู่รักคู่ครองก็จะเป็นสัมพันธภาพที่ใกล้ชิดนะคะมีความชัดเจนมากกว่าเดิมนะคะถ้าคุณยังโสดอยู่ก็อาจจะสามารถต่อยอดในเรื่องความรักขึ้นไปได้อีกระดับหนึ่งเหมือนกันค่ะ และนั่นก็คือภาพรวมนะคะของผู้ที่เลือกได้กองที่3ในปี 2566 ค่ะ และสุดท้ายนี้อาจารย์ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะหากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะหรือสนใจจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์กรุณาติดต่อมาที่อาจารย์ศรุดา Dr. Fortune เบอร์โทรหรือ LINE ID 0624745251 ค่ะ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีสมปรารถนาทุกประการในปีใหม่ 2566 นี้ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ